สร้างทำไมอ่ะ พากันสร้างทำไมสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ให้สร้าง เขาให้พระพุทธเจ้าสอนให้ ให้สวดมนต์นั่งภาวนา พอพูดแค่นี้แหละสองวันสามวันพูดอยู่แค่นี้ พอพูดไปพูดมาเทวดาเขามาเลยนะ เขาก็เล่าเลย เขาบอกว่านิมนต์ท่านออกจากวัดนี้ไปซะ ถ้าคืนท่านอยู่อาจารย์แดงจะหมดเงินมาก เงินอาจารย์แดงเนี่ยมาเพื่อสร้าง ไม่ได้มีเอาไว้มาเพื่อรักษาพวกท่านนะ อาจารย์แดงเนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็นทาสท่าน ถ้าจะให้อาจารย์แดงเนี่ยรับกิจนิมนต์แล้วก็หาปัจจัยเงินทองมาเพื่อท่านเสียใจด้วย เขาเขา เขาเขาเขาหามาเพื่อสร้าง จากนั้นเป็นต้นมาพระนั้นก็เลยตายอีกเลย พอไอ้คณะพระองค์เงินขึ้นมา อันนั้นก็ ญาติมีพระองค์หนึ่งก็ไปเข้าข้าง โยม ไอโยมนี่ก็พยายามมองไม่ดีก็วัด พระองค์นี้ก็ไปเข้าข้าง เทวดาวัดสามคนนี่มาก็บอกว่าไปเตรียมซื้อโลงศพเอาไว้เลย ท่านอยู่ไม่ถึงขนาดนี้หรอก เขาก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่า ท่านเนี่ยแพ้แผ่นดินนี้ มันแพ้ยังไงคือมันมันไปประมาทแผ่นดินที่มันสูงอ่ะพอมันสูงปั๊บที่นี่มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับน้ำมันเหมือนกับเราแบกน้ำกรดแล้วน้ำกรดมันลาดเราเนี่ยเนี่ยมันจะลุดไปทีละนิดละนิดละนิดเนี่ย เขาเรียกว่าอุปมาว่าคำพูดเวลาเราเราพูดคิดไปดีมันเหมือนกับน้ำกรดที่มันลาดตัวเราเอง ไปไปมามา พระองค์นี้ก็มาตายอีก ตายขึ้นมาไอเราก็เริ่มกลัวผีอะไรเขาเนี่ยไปที่ไหนที่ไหนก็กลัวแต่ผี เราก็เลยเราก็เลยกลัวกลัวสิ่งเหล่านี้ นี่คือลักษณะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าหลวงพ่อสร้างพวกเหล่านี้เนี่ยหลวงพ่อไม่เคยมาทุกข์ในพวกเหล่านี้ ปราสาทใหญ่ขนาดไหนก็ไม่ทุกข์ มันมาทุกข์อยู่อย่างเดียวก็คือ ลูกศิษย์มันมาแพร่มันมาแพร่แผ่นดินเหล่านี้เนี่ย เขาก็มีอันเป็นไปอยู่ตลอด จนวันหนึ่งพวกเทวดาเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่า ท่านแดงเอ้ยเนี่ยทุกปีท่านจะมาจัดแต่ จัดเขาแต่ศพลูกศิษย์ของตัวเองอย่างนั้นนี่ ไม่ได้ไม่ได้ มันจะไม่มีคน มันไม่มีคนช่วย เพราะพวกเทวดาเหล่านี้เนี่ย คือเขาไม่คิดเหมือนอย่างเรา ทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คืออย่าปีนเกลียวกับพวกเขามันจะแพ้ภัยเลยแหละ เพราะว่า จริงๆเขาอาจจะไม่ได้โหดร้าย แต่ว่าแผ่นดินนี้เนี่ย เขาสูงเกินกว่าที่คนจะเอื้อมเขาถึง ให้ท่านนั้นเนี่ยย้ายวัดออกเสียเถิด อย่าให้คนมาอยู่ในบริเวณโซนนี้ทั้งพระสงฆ์องค์พระเจ้าไม่ชงไม่ชีย้ายออกให้หมดไป ยกเว้นแต่ว่าคนมานอนบางครั้งบางคราวไม่งั้นจะอันตราย ไปไปมามาเออเป็นเรื่องจริงเลยแต่พอแต่ย้ายออกไปปั๊บอีเขานี่ไม่มีเลยนู่นไปนอนนู่นเลย มึงจะไปพูดเด้อไปนินทาไปยังไงก็ช่างหัวมึงไม่เป็นอะไร จะไปในลักษณะอย่างนั้น มันมันมันนั่นนั่นนั่นคือที่นะเวลามันแพร่มันแพร่จริงๆนะ จนทั้งนี้บอกว่าโอ้ยเทวดาเอ้ย มันทำไมอย่างนี้อ่ะ อย่างนี้มันจะไหวนี่นี่คือ เขาก็บอกทางนี้อยู่ท่านแดง ถ้าข้าพเจ้านั้นเนี่ยไม่ถือกฎอย่างนี้เนี่ย อีกไม่นานหรอกมันจะเสื่อม ถึงท่านเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยหลังจากที่ท่านสิ้นอายุไขไปแล้วเนี่ย สมบัติของวัดนี้มันจะถูกแจกจ่ายกันออกหมด ข้าพเจ้าไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย พังพินาศมันวัดอื่น เพียงแค่คิดเท่านั้นแหละคนจะ คนจะชิบหายไปเลย นี่คือกฎที่ข้าพเจ้าตั้งเอาไว้ แต่ไปถามพระอินทร์พระอินทร์ไม่มีสิทธิ์เพราะว่า ข้าพเจ้าจะดูแลแผ่นดินนี้เอง เขาเรียกว่ามันเป็นแผ่นดินมหาจักรพรรดิ พระอินทร์เนี่ยก็รับคำสั่งมาจาก เอ่อมายาธรรมิกราช ที่พญาธรรมิกราชจักรหน้าตาเป็นยังไงหลวงพ่อก็ไปเห็นท่านอยู่ท่านนั่งอยู่ตรงเนี้ย ท่านใส่หมวกรูปร่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยท่านก็ถือดาบดังอย่างนี้เลย แต่เขาว่าท่านมันก็นักรบโบราณ ถ้าว่าท่านมาก็ดีนะ หลังจากนั้นพอท่านไปสิ้นอายุไขขึ้นมาปั๊บ ก็มีคนเอากระดูกของท่านเอาเถ้าของท่านมาวางไว้ตรงนี้ แต่เขาบอกว่านั่นคือกระดูกของเท่าเท่าพญาธรรมิกราช ก็มีพุทธเจ้าพระปัจเจกพญาธรรม โพธิสัตว์มหาจักรพรรดิเนี่ยสี่ห้าคนนี่แหละสี่ห้ารูปท่านเนี่ย ท่านจะอยู่แต่ตรงนี้ ส่วนชัยวรมันที่เจ็ดนี่เป็นพระศรีเมตไตรนี่ท่านก็ท่านก็มามาประสูติตรงนี้ เพราะว่าคนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะอยู่แต่ตรงนี้แหละ แต่ตรงนี้จะขลัง ขลังมาก ขลังยังไงคือขลังยังไงมันมีอยู่วันหนึ่ง พ่อของทางนี้แหละ มันมีต้นโพอยู่ต้นหนึ่งนะมันก็ไม่ใหญ่มากผมเห็นขนาดดีแหละ เขาจะงาม คือไอ้ต้นต้นโพต้นนี้มันมันเก๊ะกะ เก๊ะกะกันไทยสวนนะ พ่อของทางนี้ก็เลยไปเผาเผาแล้วก็ตัดทิ้งเลย พอแต่ไม่ไม่กี่วันนี่น้องชายของทางนี้เนี่ยก็ขึ้นต้นไม้ไปก็ตกตาย เออ ก็เลยมาสังหรณ์นี่ว่าเอ๊ะมันเกิดจากต้นโพเนี่ยเป็นต้นเหตุ คือถ้าเราฟังดูเนี่ยนะ คือเราเห็นนะว่าเออมันใช่เลยแหละ เอาตาพงทำไมเอาน้ำถวาย
กำลังทำอยู่ครับหลวงพ่อ
น้ำแต่บังเอิญว่าหลวงพ่อเป็นอาจารย์เนี่ยเห็นแต่ลูกศิษย์ตายตายเนี่ยใจคอนะแต่ไอ้สร้างใหญ่ๆขนาดนี้มันอนุบาลหรอกมันไม่ได้ มันไม่ได้ อาถงอาถรรพ์อะไรหัวมันดอก แต่มันมาอาถรรพ์อยู่กับสามคนนี่แหละ สามคนนี่พอถึงเวลาเขาก็จะเดินนะตัวใหญ่พวกเรานี่ตัวใหญ่มาก เขาจะตัวใหญ่มาก คือศรีหานครแห่งนี้เนี่ย มันมีตำนานในแดนทิพย์ มันมีสถานที่ที่หนึ่ง มันเป็นเนิน แล้วก็ปรากฏขึ้นมาว่ารอบบริเวณโซนนี้เนี่ย มันเป็นทุ่งดอกบัว ซึ่งพวกชาวทิพย์เนี่ยเขาเนรมิตขึ้นมา แล้วในนครแห่งนี้นี่ มันมีพื้นที่ที่ใหญ่ และก็เป็นที่อาศัย ของเจ้าเมืองคนหนึ่ง ซึ่งเจ้าเมืองคนนี้นี่ มีนามว่าสีหราช และก็เคยปกครองเมืองนี้ แต่ว่ารอบบริเวณเมืองนี้ประดับประดา ไปด้วยดอกบัว มีทุ่งน้ำ กว้างใหญ่ไพศาล อุปมามันเหมือนกับโตเลสาบ อยู่หน้ามหาราชวัง ของเมืองอินทปัตนครอย่างไงอย่างนั้น ชัยภูมิใกล้เคียงกัน เมืองอินทปัตนครหรือว่าเมืองเสียมเรียบในปัจจุบันเนี่ย เวลาแม่น้ำมันหลาก น้ำนั้นก็จะเดินทางมาถึงใกล้เมืองพระนคร ทำให้มีดอน ประดับประดาตกแต่ง และถูกสร้างขึ้นมา ปกครองด้วยกษัตริย์ผู้มากด้วยบารมี แต่เวลาน้ำลด ทะเลสาบก็จะเหลือน้อย ไม่ค่อยเห็นสรีระหรือภูมิทัศน์ สักเท่าไหร่ ในสมัยล่วงไปประมาณ หนึ่งพัน ปี เมืองอินทปัตนครนี้น่าอยู่มาก มันจะมีทุ่งดอกบัว บานสะพรั่ง งดงาม เป็นที่เพลินตาเพลินใจ แก่บุคคลในชาวเมืองนั้นๆ จนคนทั้งหลายเขาขนานนามว่า เป็นเมืองแห่งพระอินทร์ มาเนรมิต พอหลังจากนั้นมา ชุมชนทั้งหลาย ก็ได้เปลี่ยนแปลงสภาพพื้นดิน ทำให้เมืองอินทปัตนครนั้นเนี่ย ไม่ค่อยมีความงดงามบวกกับต้นไม้มันหนาเกินไป ทำให้ทะเลสาบ ในยามฤดูน้ำหลากนั้น
เพราะเราก็คิดว่าจะเกิดอยู่
ไม่ค่อยมีสรีระ นครแห่งนั้น เป็นที่โคจรของมหาโพธิสัตว์ เป็นที่โคจรของมหาจักรพรรดิ พระองค์แล้วพระองค์เจ้า เราจะกลับมาย้อนอดีต ว่าเมืองสีหนครก็ใกล้เคียงอย่างนั้น ข้าแดนทิพย์ นครแห่งนี้ มีเจ้าเมืองผู้มากด้วยบารมีปกครองเมือง ห้อมล้อมไปด้วยสระบัว ทุ่งบัว ที่บานสะพรั่ง และก็เป็นที่อาศัยเป็นที่สักการะบูชา ของทวยเทพเทวาทั้งหลาย แต่พอจะอนุมานได้ว่าณเมืองเมืองนี้ เป็นที่ที่ เหล่านาคทั้งหลาย เหล่าบรรบททั้งหลาย ต่างก็ กราบทูลอาราธนานิมนต์ พระพุทธเจ้าก็ดี พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี เสด็จมาประทับ และแสดง ธรรมแก่พุทธบริษัท ในสถานที่แห่งนี้ อยู่ทุกการทุกเมื่อ ในคราที่ท่านนั้น ได้อุบัติขึ้นมา ถ้าจะจินตนาการไปแล้ว พวกเธอทั้งหลาย พอจะจินตนาการได้ไหมว่า นอกเหนือจากแดนเมืองสีหนครแห่งนี้ มันเป็นทุ่งโล่ง ไม่มีต้นไม้ มีแต่ทุ่งดอกบัวบานสะพรั่ง และรอบบริเวณนี้ เป็นที่สถิตของเหล่านาคทั้งหลาย อีกทั้งบังบดด้วย ส่วนที่ตั้งของเมืองนี้ มันจะเป็นเนิน และเป็นที่บรรจุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคราที่พระพุทธองค์นั้นเสด็จดับขันธปรินิพพาน และคำว่าสีหนครนั้น ที่มาของสีหนครนั้นก็คือ กษัตริย์ ผู้มีบุญบารมี และเข้าถึง แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยต้อนรับ เคยถวายทักษิณาทาน อาณาเขตนั้นเนี่ยกว้างใหญ่เป็นพันๆไร่ แต่ถ้าจะถามเราว่าที่ตั้งของ มหาราชวังนั้นอยู่ณที่แห่งใด ในบริเวณหนึ่งพันไร่ เดี๋ยวจะพิจารณาว่า มหาราชวังของกษัตริย์นั้นเนี่ย ประดิษฐานอยู่ณที่ใด ส่วนณสถานที่ตรงนี้ เขาเรียกว่าด้านหน้า ไม่มีมหาราชวัง แต่เป็นที่ที่ บรรจุ พระบรมธาตุเกศาพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ที่จะมีขึ้นในการข้างหน้า ก็คือเขาอุปมาให้ฟัง ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยมันจะมองเป็นนี่แต่ว่าเวลาเขาอ่านเนี่ย เวลาเขาอ่านเรื่องราวมาเนี่ยเขาบอกไว้ว่านี่คือคือในป่าแถบนี้มันเป็นคือในแดนทิพย์เนี่ย คือมันจะเป็นทุ่งมันจะเป็นทุ่งกว้างตรงนี้มันจะเป็นเนิน พอมันเป็นเนินขึ้นมาเสร็จปั๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นดอกบัวเขาบอกล้อมรอบไปปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเมืองพญานาค ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้พญานาคเนี่ย ต้องอัญเชิญเกศาเนี่ยจากเมืองหนึ่งเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ แต่ทีนี้มันก็มีพวกบางบงบางบดเนี่ยมันเดินทางมา แต่ถ้าเรามาเห็น มันก็คือ มันเหมือนกับว่ามันก็คือป่าแหละ แต่ว่าในมิติหนึ่งเนี่ย คือมันเป็นทุ่งนากว้าง ทีนี้เขาก็ให้เหตุผลว่า ถ้าโตนเลสาบเนี่ย ในคราที่น้ำหลาก โตนเลสาบเนี่ย ไอ้เขาเรียกว่าน้ำเนี่ยมันจะเดินมาถึงนครวัดเลย มันจะเดินมาถึงนะ แล้วมันจะไม่มีป่ามาก มันจะเป็นทุ่งเขาเรียกว่าทุ่งดอกบัว มันจะมีทั้งบัวแบ้บัวขี้ไก่บัวขี้อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดมันจะเต็มไปหมดเลย มันจะไม่มีต้นไม้มากมันเท่าทุกวันนี่ ทีนี้เวลา เวลาน้ำลดขึ้นมามันก็จะเป็นโตเลสาบแต่ว่าเลยโตเลสาบขึ้นมาน้ำมันจะกินไปทั่วทั้งเมือง แล้วไอ้ปราสาทราชวังต่างๆมาเขาเรียกแผ่นดินมหาจักรพรรดิเนี่ยมันจะอยู่ใกล้น้ำมันจะเป็นเนินๆของเขา เขาก็เลยอุปมาให้ฟังว่าในมิติโลกวิญญาณเนี่ยมันเป็นอย่าง เมื่อประมาณพันกว่าปีก็เป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้พอไปอ่านตามราชโองการที่เขาเขียนเอาไว้ เขาก็บอกไว้ว่าท่านผู้เจริญ ท่านลองพิจารณาตามคำที่ที่ข้าพเจ้านั้นกล่าวมาเถิด ว่า แผ่นดินนี้นอกจากสายตาแล้วไม่มีต้นไม้เพราะในแดนทิพย์มันไม่มีแต่มันจะเป็นมันจะเป็น ทุ่งโล่งกว้างเป็นที่เป็นที่เกิดของดอกบัว แต่ทีนี้พอดอกบัวขึ้นมาเนี่ยข้างใต้มันมีแต่เหล่านาคเมืองนาคเขาปรากฏอยู่ แล้วก็มีพวกบางมดอยู่บางกลุ่มที่มันอยู่ไกลหน่อย แต่ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่านาคเนี่ยได้ทำการอุปการะ แต่ที่นี่นครอันยิ่งใหญ่ของเรา นครอันกว้างใหญ่เนี่ยมันกินเนื้อที่เป็นพันๆไร่แต่มหาราชวังเนี่ยเขาจะไม่บอกเขาจะกำหนดเอาไว้ว่ามันจะอยู่ตรงไหน แต่ว่าสถานที่ตรงนี้นาคเนี่ยเขามาบรรจุเอาไว้ตรงนี้แหละ นี่นี่คือลักษณะของเขา แต่ถ้าเราเราไปอ่านเนี่ยมันก็ต้องไปอ่านแดนทิพย์แหละภาษาเขาเรียกว่าตำราเมืองทิพย์เนี่ยมันจะต้องว่ากันไปตามนั่น และบุคคลผู้จะมาปกครองอีกมันก็ต้องอ่านกันไปเรื่อยๆอ่านไปตามเขาเรียกว่านิยามที่เขาเขียนขึ้นมา